Between Thailand and Italy.
เอาหายเมาเลือดกันแล้วก็ มาชมกันต่อเลยครับคู่นี้ครับ
Let's give it up for Tommaso Vene from Italy!
ชกกันในพิกัด 61 กิโลกรัม
หนุ่มจากแดนมักกะโรนีครับ
Tommaso Vene, 24 years of age, with a record of 35 fights and 20 wins.
ทอมมาโซวีเน่ครับ ซ้อมอยู่ที่เซเว่นมวยไทยครับ
นักชกคนนี้ฟอร์มสดนะครับ พร้อมบทขยี้คู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาอาวุธหนักหน่วง
มีมาเทียสกาลินาโรครับหรือว่ามาเทียสเซเว่นมวยไทยหรือว่ามาเทียสสิงห์ป่าตองครับเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลครับ
ร่างกายแข็งแกร่งครับ ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับ ผมขอเสียงปรบมือต้อนรับแสนศึกอีเกิลมวยไทยจากภูเก็
ดาวรุ่งจากเมืองถลางครับ
ต
นี่คือฉลองศึกอีเกิลมวยไทย อายุน้อยแต่ใจใหญ่เหลือเกินนะครับอายุแค่16 ปี
At 16 years of age with a record of 27 fights and 20 wins.
ฟอร์มร้อนแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับฉลองศึก
นี่นะฮะวัยรุ่นเจ้าถิ่นเลยฮะ ร่างกายนี่เกินร้อยฟิตซ้อมมาเต็มพิกัดนะครับ ใจสู้ บู๊เต็มพิกัด
แล้วก็มาดูโปรไฟล์ของทั้งคู่ครับฉลองศึก167ทอมมาโซ่175น้ำหนัก61กิโลกรัมเท่ากัน อายุนี่ฉลองศึก16ปีทอมมาโซ่24ปี8ปีครับ8เซนติเมตร8ปีโอ้โหฉลองศึกต่อให้เพียบเลยครับ
แล้วก็ดูกันที่ช่อง8นะครับกับเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้สูงต่ำ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เชื่อว่าฉลองศึกไม่มีกลัวอยู่แล้ว
ทอมมาโซนี่แน่นอนครับสายลุยอยู่แล้วครับเดินใส่ก่อนเลยครับ ถีบยันเอาไว้ครับฉลองศึก ก็ยังจับจังหวะกันอยู่ครับ อายุรูปร่างสรีระสีผิวไม่มีผลครับ น้ำหนักเท่านั้นครับที่เป็นตัวการสำคัญสำหรับการต่อสู้ครับ
เปิดเกมเข้าหาเลยนะครับทอมัสโซวีเน่ มีซ้ายครับมีซ้ายคอยออกขู่ไว้ครับฉลองศึก เป็นมวยซ้ายนะครับขยับมาครับ ถ้าจับทางได้เนี่ยโหรับรองว่าซ้ายนี่เตะเถิดเทิงแน่นอน
ซ้ายภูเก็ตครับเจอกับขวาจากอิตาลีครับ ฉลองศึกจิ้มซ้ายลำตัวครับ
มีจักรจี้ไหมครับทอมัสโซ พยายามเล่นงานลำตัวเลยครับฉลองศึก
โอ้โหแข้งซ้ายดีครับฉลองศึก จับในครับทอมัสโซ แหมแต่งตัวนานไปหน่อยครับ
ล็อกไม่ดีล็อกไม่งามนี่กรรมการแยกทันทีครับ
โอ้ยมีศอกครับทอมัสโซ แม่ ไอ้หนูจากถลางว่าไงครับ
ก็ถือว่าสงสารท้ารบเลยนะครับทอมัสโซวีเน่ครับเอาปักศอกคืนครับฉลองศึกต่อยลำตัวโอ้โหยังไง
อ้าว อ้าว โอ้สองหมัดมีผลครับ
แหมนี่แค่ชิมลางนะครับ ของแท้ยังไม่มาครับ
แม่ทีมงานพี่เลี้ยงของฉลองศึกก็ตะโกนบอกว่าท้อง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 
จิ้มลำตัวอีกทีหนึ่ง แหมมีโกงตัวรับด้วยนะครับทอมัสโซ เอายังไงดีโอ้ยชักลังเลครับแม่เหมือนจะจุกครับหายใจไม่ทันครับโอ้โห
สักครู่ครับโอ้ย
ตัวโกงตัวงอ
แม่ พี่เลี้ยงฉลองศึกก็ตะโกนว่าท้องท้อง
แหมไม่ใช่เจอทองเส้นนะครับเจอท้องของทอมัสโซ่นี่แหละครับ
โอ้หายจุกหรือยังครับทอมัสโซ
โอ้โห โอ้โห แม่อยากจะลงไปนั่งสักแป๊บหนึ่งเลยครับทอมัสโซวีเน่
เอาละครับช่วงท้ายปลายยกครับจะอยู่ไหวไหมครับทอมัสโซ
โอ้ยดูครับตัวโก่งตัวงอ
โอ้ย
ยังไงดีครับ
เอา อีกอึดใจครับทอมัสโซ
โอ้โหสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเลยครับโอ้
โอ้ย
ยหมดยกแรกซะก่อน
เสียงสวรรค์ของทอมัสโซครับ โอ้เดินยืดหายใจช้าๆกลับเข้ามุมเลยครับทอมัสโซครับจุกครับ
โอ้ถ้าต่ออีกสัก10 วินี่งามงดเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
เนี่ยครับจุดเกิดเหตุครับ สองหมัดนี้เห็นผลเลยครับจากนั้นครับ จิ้มลำตัว แล้วก็จิ้มลำตัวครับ โอ้โหมีโก่งตัวหนีครับทอมัสโซ ลดแรงปะทะครับ
แสดงว่าจุกจริงเจ็บจริงเลยครับแบบนี้ แต่ก็ ต้องชมเชยจิตใจเลยครับไม่ยอมทิ้งตัวครับทอมัสโซวีเน่
แม่โชคดีนะครับว่าหลังพิงเชือกครับ โอ้อาศัยเชือกช่วยได้ครับผ่านยกแรกไปได้แบบ เอาครับเปลี่ยนยุทธวิธีแล้วครับทอมัสโซ
ต้องเดินติดแล้วครับ
ใช่ครับจะไปอยู่ในระยะหมัดของฉลองศึกนี่มีสิทธิ์โดนเนี่ยครับ โอ้ต่อยได้เกินอายุมากครับฉลองศึก
นิ่งจริงๆครับฉลองศึกวันนี้ มาแบบไม่มีตกใจไม่มีผลีผลาม
ไม่น่าเชื่อครับวัยเพียง16 ปีเท่านั้นเองครับดูครับ
โอ้โหทบทวนความจำตั้งแต่ยกแรกครับเอามาล้วงท้องกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้ไม่หนีนะครับทอมัสโซวีเน่ครับพยายามเดินมัดใน ทีมงานพยายามบอกให้ใช้ศอกนะครับฉลองศึก ในระยะประชิดครับแต่ต่อยท้องนี่มันมันกว่าครับมันเห็นชัดๆกว่า
ไม่แน่ใจว่าจะกอดเพื่อถ่วงเวลากอดเพื่อพักหรือกอดเพื่อตีเข่าครับทอมัสโซ
ก็น่าจะจุกแล้วครับเจอลำตัวไปหลายจัก มาเลยครับลำตัว
โอ้ยโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ต่อยตามเสียงเชียร์เลยครับฉลองศึก
โอ้ยใส่แหลกเลยครับฉลองศึกแกงหมัดขวาซ้าย โอ้ยยังไม่ออกครับ
ซ้ายอัดเข้าไป เริ่มจะมีเอียงครับเริ่มจะโดนแล้วก็มีอาการครับทอมัสโซ ขวาคำไว้ซ้ายอัดเข้าไป
แม่เปลี่ยนจากหมัดลำตัวมาเป็นศอกแล้วครับฉลองศึก ดูครับ ต่อยลำตัว แล้วก็แม่ <laughs> ทอมัสโซแกรู้แก้วครับ อ้าวคายฟันยางทิ้งหรือเปล่าครับ
ยังคงหน้าเดินบทวงในนะครับทอมัสโซวีเน่ ฉลองศึกไม่ตกใจครับโอ
โอ้้ย
ย
โอ้ย โอ้โห
แม่ท้องในมีปัญหาแน่นอนครับทอมัสโซครับ ฉลองศึกก็ค่อยๆล้อเล็มไปครับไม่รีบร้อนครับ ต่อยตามจังหวะ
อุ้ย สายอีกทีไหมครับโอ้กล่องตัวรอเลยครับทอมัสโซ
ไม่อยากโดนซ้ำเลยครับที่เดิม โอ้โห นั่งเชื่อครับว่ายังไงครับกรรมการต้องนับเลยครับ โดนสะสมมาตั้งแต่ปลายยกแรกเลยครับ
แม่ ยังไงครับทอมัสโซ อ่ะยังสู้ครับกรรมการให้โอกาสฉลองศึกปรีเข้ามาครับหมัดซ้ายลำตัวเข่า โอ้ย หมดยกครับอุ้ย
โอ้โห
โอ้
โดนไปหนึ่งนับนะครับทอมัสโซวีเน่ก็เหลือจะทนเลยครับเพราะว่าโดนสะสมมาเยอะเลยครับ
แม่หล่อจริงๆครับฉลองศึกขณะที่คนนี้ครับ เป่าปากปูดปูดเลยดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะช่วงแรกครับต้นยกครับยังสู้อยู่ครับทอมัสโซวีเน่ครับ และจากนั้นครับหลังจากคลำเป้าเจอครับฉลองศึกตุ้ยซ้ายลำตัวครับ
เข้าเต็มสันหมัดนะครับ ทั้งใบหน้าทั้งลำตัวและก็เข่า
แม่
ลูกนี้หักล้มลงไปครับ
หักล้มครับ แล้วช่วงท้ายปลายยกครับ นี่ครับหนึ่งหมัดโอ้โห ตามด้วยเข่าครับ กรรมการนับ8ครับแหมยังสู้ต่อครับอ่ะดูครับว่าจะจบลงอย่างไรครับคู่นี้
ยกที่3ครับ โอ้จิ้มลำตัวเหมือนเดิมเลยครับฉลองศึกอีเกิลมวยไทย ใบสั่งจากทีมงานของทอมัสโซ่ครับ ให้เดินเข้าไปหาเดินให้ติดครับ ไปลุ้นเอาละครับวงในจะยังไงดี
ก็ยังตีไม่ได้ครับ โอ้ยแข้งซ้ายฉลองศึกเข้าไปอีกครับซ้ายอีกทีครับ ก็กอดได้ล็อกได้แต่ยังหาจังหวะหาเหลี่ยมตีเข่าไม่ได้ครับทอมัสโซวีเน่ครับ โอ้ยแข้งของฉลองศึกก็ยังทำงานดีครับดีดซ้ายดีดขวา
โอ้โห แม่ดีดมันเลยครับแบบนี้ ยังสู้ครับทอมัสโซวีเน่ครับยังเดินเข้าหาครับ จะไปลุ้นวงใน
เรื่องหัวใจนักสู้นี่ไม่ต้องตั้งคำถามครับทอมัสโซวีเน่สปิริตนักสู้เกินร้อยครับ แต่ปัญหาคือแหมจะทำยังไงครับ โอ้ฉลองศึกแกก็ชกในเชิงรับครับอาศัยดักจังหวะ2
จิ้มลำตัวนะครับโอ้โหตัวโก่งตัวงอ โดนลำตัวทีไรนี่ เรี่ยวแรงเนี่ยมัน หดลงไปเรื่อยๆเลยครับ ผลักลงไปครับให้ได้ระยะครับ
โอ้ผ้าประจงผ้าประเจียดรุ่ยมาแล้วครับทอมัสโซ อากอดไว้ก่อนครับ
โอ้โหเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยครับ เจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
โอ้โหไม่ยอมทิ้งตัวจริงๆครับทอมัสโซ ไม่แน่ใจอ๋อมีศอกครับแม่
มีอะไรต้องงัดออกมาแล้วครับตอนนี้ครับอีก1นาทีสุดท้าย
ฉลองศึกก็ค้ำไว้ครับถอยถอยถอยหาจังหวะแล้วก็ดักเข่าครับ แล้วก็ยกกำแพงกั้นเอาไว้
ฉลองศึกก็คงเห็นแล้วครับว่าอาจจะต่อยไม่ลงครับต้องหันมาผ่อนบ้าง เปิดโอกาสให้ทอมัสโซวีเน่เดินเข้ามาบ้างนะครับ
นี่ครับต้อนรับด้วยแข้งซ้ายตีเข่าครับทอมัสโซ สะบัดศอกครับ
แข้งซ้าย
เบิ้ลเลยครับ เบิ้ลโชว์ครับ แล้วก็หันมามองพี่เลี้ยง นิดนึงครับก็ ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับทอมัสโซแหม เดินเข้าไปก็ โอ้โหเดินทื่อๆเข้าไปแบบนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โห
ขึ้นเชือกครับประกาศศักดาเลยครับมั่นใจเลยครับ ฉลองศึกอีเกิลมวยไทย
ก็เข้าไปขอโทษขอโพยทอมัสโซวิเน่ครับดูภาพช้าครับนี่ครับแข้งซ้ายของฉลองศึกแล้วก็ซ้ายหมัดซ้ายจิ้มลำตัวบนสลับล่าง ล่างสลับบนโอ้โห คือนี่คือเด็กอายุ16นะครับต่อยมวยได้แบบ โอ้ประสบการณ์ เหลือล้นจริงครับ นี่ครับหัวแข้งซ้ายครับ ทอมัสโซก็พยายามจะสู้ในครับ แต่พอโดนลำตัวแล้วมัน แหมมันจุกมันเสียดมัน โอ้โหดูอีกทีครับหมัดซ้ายจิ้มลำตัวครับ โดนแต่ละทีนี่ชะงักไปหมดครับ เดินเข้าไปโดนเข่าอีกครับ แล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ครับฉลองศึก นี่ครับช่วงท้ายปลายยกมีศอกมาแจมครับ
And your winner goes to the red corner.
แล้วก็เป็นฉลองศึกอีเกิลมวยไทยครับไอ้หนูวัย16 ปีจากฉลองภูเก็ตครับคว้าชัยไปได้แบบ สุดเดือดครับใส่กันยับจริงๆครับ ช่วงหน้าครับ